แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวชาวบ้านสวนเขื่อนและบ้านถิ่นค่ะ ไม่ไหวกับกลิ่นขี้หมู รบกวนทั้งกลางวันและกลางคืน รวมตัวบุกฟาร์มเลี้ยงค่ะ โดยเมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวบ้านตำบลสวนเขื่อนและตำบลบ้านถิ่น อำเภอเมืองแพร่ นำโดยนายธันพิสิทธิ์ชัยคำ สมาชิกเทศบาลสวนเขื่อน นางอัจฉรานันตยานา สมาชิกเทศบาลตำบลบ้านถิ่น รวมตัวกันกว่า ยี่สิบ คน ร่วมกับนายสายสุมิตรมาบุญ ปลัดเทศบาลตำบลสวนเขื่อน เจ้าหน้าที่สาธารณสุขตำบลสวนเขื่อน นางสาวพิชรีเนื่องพืช นักวิชาการสาธารณสุขอบจ.แพร่ เดินทางไปที่ฟาร์มเลี้ยงหมูแห่งหนึ่งตั้งอยู่ในเขตตำบลบ้านถิ่น ติดต่อกับตำบลสวนเขื่อนที่ส่งกลิ่นเหม็นสร้างมลพิษทางอากาศในพื้นที่ โดยมีนางสาวนิสากรพรหมวัชรานนท์ ปลัดอำเภอเมืองแพร่ร่วมสังเกตการณ์ค่ะโดยชาวบ้านบอกว่าในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา ฟาร์มหมูแห่งนี้ได้ส่งกลิ่นเหม็นตลบอบอวลไปทั่ว ชาวบ้านทั้งตำบลบ้านถิ่นและตำบลสวนเขื่อนต่างต้องทนอยู่อย่างกล้ำกลืน เพราะเวลาลมพัดมาก็จะเหม็นมาก คนบ้านใกล้ คนแก่คนเฒ่าที่ป่วย ต้องทนดมกลิ่นเหม็นนี้ทุกวัน เคยร้องเรียนมาแล้วสองครั้งค่ะ เจ้าของก็รับปากว่าจะแก้ไข แต่ไม่นานก็ส่งกลิ่นเหม็นมาอีก ทั้งตอนเช้าตอนเย็น ตอนนี้ชาวบ้านทนไม่ไหวแล้วค่ะ จึงได้พาเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบข้อเท็จจริง และขอคำอธิบายจากเจ้าของฟาร์มว่าจะมีมาตรการอย่างไรในการแก้ไขปัญหาอย่างถาวรค่ะ ทางด้านเจ้าของฟาร์มบอกว่าสำหรับปัญหาเรื่องเหม็นกลิ่นของขี้หมูนี้ ทางฟาร์มได้แก้ไขมาอย่างต่อเนื่อง ทำตามที่หน่วยงานให้แก้ไข โดยครั้งนี้รับหมูมาเลี้ยง เจ็ดร้อย ตัว จะมีการใช้ อี เอ็ม ผสมน้ำทั้งฉีดและทำความสะอาด เมื่อมีชาวบ้านแจ้งมาว่ามีกลิ่น ตนเองก็จะขี่รถไปจุดที่เขาแจ้ง ก็ไม่เห็นว่ามีกลิ่น ซึ่งที่ผ่านมาก็แก้ไขปัญหามาโดยตลอด ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง อย่างครั้งก่อนที่เกิดปัญหาบ่อพักตันก็แก้ไขแล้ว แต่มาครั้งนี้ก็ทำตามมาตรการทุกอย่างแล้ว ก็ไม่ทราบว่าจะทำยังไงต่อไปค่ะ หากจะให้ตนเลิกเลี้ยงก็ลงทุนทำฟาร์มไปจำนวนมากแล้ว จะเลิกได้ยังไง ซึ่งจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบว่ามีกลิ่นเหม็นรบกวนชาวบ้าน เพราะมีจุดที่เป็นบ่อน้ำเสียหลังโรงงานและจุดที่ทำเป็นบ่อแก๊สขี้หมู ซึ่งส่งกลิ่นเหม็นมากค่ะ จนทำให้คณะที่เข้ามาดูถึงกับอาเจียน และหาแมสมาปิดจมูกถึงสองชั้น ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่น้ำล้างฟาร์มจะไหลลงมาและเป็นบ่อขี้หมู ในการที่จะทำเป็นแก๊สขี้หมู ซึ่งจะต้องให้ทางเจ้าของฟาร์มแก้ไขต่อไป โดยเจ้าหน้าที่ได้ถ่ายภาพและจดบันทึกข้อมูลต่างๆไว้แล้วค่ะ เพื่อดำเนินการตามขั้นตอน หากไม่ได้รับการแก้ไข ทางด้านนายสายสุมิตร ปลัดเทศบาลตำบลสวนเขื่อนบอกว่า สำหรับวันนี้เทศบาลตำบลสวนเขื่อนได้ลงมาตรวจสอบเรื่องร้องเรียนมลภาวะทางกลิ่น ซึ่งพบว่ามาจากฟาร์มเลี้ยงหมู ซึ่งเป็นเขตรับผิดชอบของเทศบาลตำบลบ้านถิ่น จึงได้ประสานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบ พบว่ามีปัญหาเรื่องกลิ่นเหม็นจริง และน้ำไม่ได้คุณภาพ จึงได้ให้เจ้าของฟาร์มทำการปรับปรุงแก้ไขจุดที่สร้างปัญหาส่งกลิ่นเหม็นรบกวนชาวบ้านให้เร็วที่สุด หากไม่มีการแก้ไขจะมีการดำเนินการตามพรบสาธารณสุข เพื่อดูแลเรื่องสุขภาพให้กับประชาชน หากไม่สามารถแก้ไขได้ก็คงต้องไปหยุดดำเนินการชั่วคราว และถ้าหากยังสร้างความเดือดร้อนอีกก็จะต้องดำเนินการถึงขั้นปิดกิจการต่อไปค่ะ สำหรับจุดที่สร้างฟาร์มหมูต้นเหตุของกลิ่นเหม็นนี้อยู่ใกล้จุดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของเทศบาลตำบลสวนเขื่อนและตำบลบ้านถิ่น เมื่อมีนักท่องเที่ยวมาพักค้างคืน มากินอาหารหรือมาพักผ่อน กลายเป็นว่าต้องมาทนกลิ่นเหม็นขี้หมู ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวในอนาคตก็เป็นได้ค่ะ จึงอยากให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่รับผิดชอบเข้ามาจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างเด็ดขาดและรวดเร็วที่สุดค่ะ
เกี่ยวกับในเรื่องของคนที่แบบว่าไม่สบายเนี่ยเป็นเรื่องของมลพิษด้วยไอ้นี่คือคือเราพูดเนาะหนึ่งมลพิษสุขภาพจิตแย่สุขภาพกายเสียพรบในเรื่องของสาธารณสุขเนี่ยมันจะต้องมีพรบเนี่ยหน่วยงานต้องรับผิดชอบตั้งแต่หน่วยงานมหาดไทยหน่วยงานสาธารณสุขเทศบาลตำบลอำเภอสทกำนันผู้ใหญ่บ้านจะต้องรับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเดือดร้อนสาธารณสุขเหมือนกัน จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเราจะมองข้ามผ่านไปไม่ได้จุดเนี้ยบอกตรงร้องมาครั้งนี้คือครั้งที่สาม ไม่ใช่มามาร้องแล้วก็จบเนาะผมผมเนี่ยคือที่อยู่เนี่ยพูดได้ง่ายเนาะ คือคนมาเที่ยวยังเหม็น เออตอนเช้าก็เหม็นตอนกลางวันก็เหม็นเออร้องทีก็พูดได้ง่ายว่าวัดบ้านถิ่นอาจารย์แสบนี่ก็ไปแล้วไอ้นี่ก็เหม็นคือเหม็นในรัศมีนี่คือเหม็นเลยคือเราพูดเนี่ยพูดได้ง่ายว่าเราไม่ได้ทำร้ายใครแต่อยากให้แก้ไขหรือถ้าแก้ไขไม่ได้ก็พิจารณาตัวเอง เทศบาลเทศมนตรีหนึ่งให้ใบอนุญาตต้อง เข้ามาตรวจตรวจปุ๊บต้องทำหนังสืออะไรท่านสทติ๋มต้องทำหนังสือเตือนสองสามเตือนไม่ได้ปุ๊บต้องให้เขาเพิกใบอนุญาตคือให้ระงับการ ระงับการก่อสร้างหรือว่าระงับการเลี้ยงออกไปเลย
ท่านอยู่บ้านเนี่ยครับ ท่านอยู่บ้านหมู่หมู่
ผมอยู่ข้างหลังนี่
หลังในเอ๊ะ
อ่าเนี่ยอยู่ในเนี้ยเก้าหลังเนี่ยมาเป็นตัวแทนเลยแหละ
ตรงตรงตรงนั้นเนี่ยครับ
เหม็นทุกวันเลย
เออธงจันทรคุปนี่เลยไม่ต้องนั่นเลย
อ๋อครับผม
คือคนมาเที่ยวเนี่ยเขายังเหม็นป้าศรีเนี่ยป้าศรีเนี่ยผ่าตัดสมองนอนพะงาบพะงาบพะงาบ ผ่าตัดสมองนะผ่าตัดสมองนอนดมขี้หมู
ท่านท่านท่านเข้าใจครับผมผม
ถามว่ายังไง อ้าว ฟังก่อนฟังผมก่อนผมถือโอกาสจะพูดเพราะว่าผมมาปุ๊บหน่วยงานไม่มีใครกล้าพูด จะมีผลประโยชน์หรือว่าอะไรกันผมไม่รับรู้ผมไม่รับทราบ แต่ว่าเขาไม่อยากเปิดพัดลมเปิดพัดลมพัดลมดูดเอาขี้หมูเข้าไป เปลืองไฟคนอยู่ก็ตายเด็ก คนท้องคนป่วยคนติดเตียง นอนดมขี้หมูกันอยู่ ผมถามว่าหน่วยงานเนี่ยบอกว่าหน่วยงานเนี่ยเลือกตั้งกันมาเนี่ย หน้าที่คืออะไรเหลือประชาชน อันนี้เงียบพอเงียบปุ๊บถ้าท่านเพิกเฉยกับประชาชน ท่านอย่าหวังว่าความร่วมมือจากชุมชนจะมีกับหน่วยงานของรัฐบาล หรือว่าหน่วยงานของมหาดไทย ผมฝากไว้แค่นี้ คือผิดถูกคือถูก
คือผมบอกได้อ้างครับ ผมจะอธิบายให้ฟัง
อ่ะไอ้นั่นผมไม่รู้
อ่าท่านบอกฟังเลยพอพอไอ้ตรงที่บอกแก้แต่ผมแก้ไขหมดแล้ว
ขนาดแก้ไขยังเหม็นขนาดนี้เนี่ย
ลองลอง พ่อเพิ่งไปเหรอครับ
มันมีปัญหาหยังเจ้า
ทั้งกับเปิ้นว่าเปิ้นเหม็นนะแต่ช่วงนี้มันบอกเหม็นนะพ่อน่ะผมอยู่ในฟาร์มเนี่ย
มันไม่เหม็นดิเมื่อคืนเนี่ยคุณเอาหมูออก ดึกดึกสามทุ่มคุณเอาหมูเข้ามาเลี้ยง
ห้องไหนครับ
เออ ดึกดึกเนี่ยมีรถเข้าออกเนี่ย
หมอมีครับ
เออ จะถามว่ามันมีขี้หมู
ผมมันหมูออก
มีขี้หมูทีก็เปิดไอ้ดูดอากาศได้เปิดทีนึง
ท่านครับ ท่านครับ หมูผมออกสี่เดือนออกเตี่ยนะครับ
เป็นไปได้ไหมที่จะเขาประท้วงมาสามครั้งแล้วเนี่ย ท่านพิจารณาตัวเองเลยว่า ท่านจะเลิกเลี้ยง
มันบอกได้ครับผมทำอยู่ครับผมท่านผมมาปลูกท่านท่านปีห้า
คุณเคยพูดแล้วว่าถ้ามีปัญหาเหม็นคุณจะคุณจะเลิกเลี้ยง
ฟังเนี่ย ข้าง ข้างก่อนเนี่ยผมผมผมสร้างนี่มาตั้งแต่ปีห้าห้านะครับ
ชาวบ้านมาก่อนคุณอีกอเดือนออกมาสิอเดือนอยู่ไหนสทอยู่ไหน
เข้าใจ แล้วเสร็จปั๊บแล้วเสร็จปั๊บแล้วก็ท่านมามาดูแล้ว
อ่าชาวบ้านเนี่ยมาอยู่ก่อนคุณ
แต่ผมแก้ไขอยู่ผมแก้ไขอยู่ครับ
อ่า คือปัญหามันไม่ได้สำคัญหรอกครับว่าใครจะมาก่อนมาหลังสำคัญว่าเมื่อมันเกิดปัญหาแล้วเนี่ยเราจะบริหารจัดการยังไง
ครับผมแก้ไข
เราให้โอกาสคุณแล้วให้โอกาสครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามก็แล้วไอเนี่ยจะมาประท้วงกันอีกเนี่ย
ครับ
คือเขาเดือดร้อนนะต้องพิจารณาตัวเอง
อ๋อ
ถ้าไปเกี่ยวข้องกับสาธารณสุขหรือว่าใครก็ตามแต่ถ้าคุณไปเกี่ยวข้องเนี่ย สาธารณสุขเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับสุขอนามัยมันมีพรบอยู่
ครับ เข้าใจครับ
พรบมหาดไทยพรบสาธารณสุขเนี่ยมันมีรับรองไว้อยู่แล้วแต่ว่าเพิกเฉยไม่ได้
ผมไม่ได้ไปเฉยผมทำงานครับ
เออแต่ว่ามันเหม็นไงพอมันเหม็นปุ๊บเนี่ย
ผมแก้ไข กับท่านครับฟังกันครับ ท่านก็มาถึงจะโจมตีคือผม
เออ ผมไม่ได้โจมตีผมพูดเออ
คือ แต่ว่าผมเขาเขาจะผมอธิบายให้ฟังว่าผมแก้ไขอยู่ครับ
เออ หันมาทางนี้เลยหันมาทางนี้
มันหัวครับ
เชิญสาธารณสุขเชิญด้านนี้เลยครับผมพี่เด่นหรือเปล่าหรือว่าหน่วยงานยังไงเชิญทางนี้เลยครับผม
เทศบาลบ้านถิ่นเจ้าและมีตั้งหน่วยงานของปลัดนิติกร
หน่วยงานต้อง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 ให้ความสำคัญนะไม่งั้นนะผมก็จะร้อง
ออกมาแล้วนะเจ้าเนาะ มาหรือยังเจ้า
เมื่อไรครับ
หน่วยงานเหมือนกันหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ย
ที่บอกบ่เมินมาเนี่ยเจ้า
ผมร้องแน่ไม่ต้องกลัว
มีมาก็เจ้า ประมาณสองติด
ท่านสมบูรณ์ออกมาที่ใด
ศูนย์ดำรงธรรมเนี่ย
สองติดสามติดนี่มาหรือยังเจ้า
ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดแพร่ขึ้นตรงต่อ
เทศบาลมันก็มาว่า ผมทำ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 แต่ละอย่างแต่ละอย่าง
มันเหม็นมันเหม็นเหม็นจริงๆ
แล้วผมก็มีน้ำยาดับกินน้ำยา
เจ้า
ไอ้ตัวให้หมูกิน ตัวไอ้ทุกคนหน้ามาหน้าตามจ้องทุก สิบนาทีเสียสิบทั้ง
เจ้า
นายนาย
แต่การแก้ไขของท่านเนี่ยคือ มันบ่เป็นผลคือมันยังส่งกินให้ไปบ่ว่าจะเป็นสำนักเทศบ้านสวนกลางนานะจ๊ะเจ้าของเพิ่นก็มาบ้านสวนกลางนาเนี่ยเจ้าคุณตายเพิ่นก็ได้กิน
ครับ เออ
ตรงนี้เวลาลูกค้าเพิ่นมาใจบริการเนี่ยมาพักผ่อนเนี่ยก็เนี่ยให้เสียบรรยากาศนะจ๊ะข้างๆที่บ้านบรรยากาศบ้านเฮาเนี่ย
ชาวบ้านอยู่ไม่ได้
สบายมากเลยบรรยากาศดีมาก
ครับ
ตังล้านชนะ
เหม็น
ชนะการ์เด้นนะจ๊ะเนาะ
ครับผม
นี่รวมไปถึงในบ้านน้องเจ้าบ้านน้องอยู่นี่ไกลมากเลยนะ ก็ได้กินเจ้า
อยู่ไหนครับ
อยู่อยู่ตังไหนพุ่นเจ้าอยู่ตังไหนก็ได้กิน แต่ได้เป็นบางครั้งแต่คนที่ได้
ครับ
บ่อยเนี่ยคือละแวกนี่ เจ้ามันจะได้ละแวกนี่ที่ได้กินนะเจ้าตีตีบริเวณใกล้ๆนี่แล้วหูมาจากไอ้น้องนั่นตีมาจ่วยปีใน
ครับ
ในโรงหมูเนี่ยบอกว่าได้ดำเนินการ
ครับ
เหมือนว่า เนี่ย
น้ำมัน
กั้นน้ำไปเลยเจ้า
มาหน้า
อ่า
มาหน้ามีน้ำยา
แล้วท่านบ่เปิด
ผมเปิดกับบัดนี้ผมเปิดหมดทุกที่บัดที่เปิดเตี่ย
จ้ะ เจ้าได้ยินว่าท่านบ่เปิด
ห้างกร ห้างกรมาใจห้างกรที่ว่าที่ว่ามีปัญหาเพราะต้องไปก่อยไปกับเพราะว่ามันพึงย่างได้ที่ปลายครับ เนาะ
เพราะว่ามันเจ้าว่านะมันสะสมมาเหมือนนะเจ้านะชาวบ้านมันกระทนบ่ไหวอย่างอย่างหมูน่องเนี่ยอยู่ในส่วนของอาเทศบาลนะเจ้า
ครับครับ
ก็ชาวบ้านมาล่องปุ๊บเขาก็ต้องลงมาทำตามหน้าที่เพราะฉะนั้นของของปีก็เหมือนกันนะเจ้าเนาะเขาก็ต้อง
ครับเข้าใจครับผมเข้าใจผมว่าอย่างนั้น
ทำตามหน้าที่ของปีตัวเผื่อปีจะได้อยู่รวมกันได้นะเจ้า
ครับ เพราะเนี่ยช่วงช่วงไปสวนผู้ใหญ่ใช้ไป
อันปีก็ดำเนิน เจ้า
ไปหลังหลังหลังนี้
ได้กินก็เจ้า
ไป มันบ่ได้กินประมาณสองสามทุ่มไป
มันเป็นมันเป็นช่วง
มันก็คือว่าผู้ใหญ่ใช้ไปพูด
ได้กินผู้ใหญ่ใช้เนี่ยแหละเจ้าเป็นคนว่ามาแล้วก็เอาลงมานี่นี่
เข้าใจครับ ผู้ใหญ่ใช้ว่าโทรปั๊บผมก็ไปหาเลยไงไปหาใช่ปั๊บแล้วผมนั่งนั่งแกกินเหล้าอยู่
อ่านั่นแหละนั่นแหละ ใช่เจ้า
ผมนั่งอู้เปิ่นเก็บเกินชั่วโมงชั่วโมงอ่ะ
อ่า
ก็ล้มกับบ่มีล้มมีน้อยๆแต่กินบ่มี เสร็จปั๊บแล้วผมก็ลงมาหาหมูมาหาแถวในบ้านหมูสองเนาะข้างหลังนี่เนาะ
เจ้า
กับบ่มีเสร็จปั๊บแล้วตีห้าตีห้าครึ่งผมออกไปผมเปิดพ้นน้ำตลอด
แต่เวลาหกโมงเจ้าแต่เจ้านี่นะ
ในกาผมยังมีอยู่เนี่ย
มันก็ยังเหม็นอยู่นี่
มันลืดอยู่
ครับก็คือว่าตีหน้าแพทหน้าแพทหน้าพัดลมอ่ะ
อ่า
ได้กินแล้วผมก็ออกขี่มอเตอร์ไซค์ออกนอก ไปอยู่สามแยกบ้านผู้ใหญ่ใช้สวนผู้ใหญ่ใช้จอดผมเกินชั่วโมงแล้วถึงมาหลังนี่ผมเกินชั่วโมงเข้าบ้านเจ็ดโมงครึ่ง
เอาปกระโทมานี่
ใช่ใช่ ก็มันมองผมแล้วผมก็แก้ไขแล้วเนี่ย
อ่า
วันหกโมงไปสี่ห้าหกโมงเจ็ดโมงแปดโมงครับ
แต่ต้อง
อ๋อครับ
แถวหมู่เก้านี่เหม็นมากแล้ว
ก็หังปนั่นมันนั่นหมอจงมันก็มา
เตา ตะกอนบ้านผมนี่บอกบ่บ่เหม็นนะไม่
ครับ
สิบกว่าวันนี่มาเดียวนี่เหม็นเปิดประตูมานี่นะเหม็นโอละ
รวมกัน ช่วงกี่โมงครับ
ช่วงตอนเจ้านั่นน่ะหกโมงป่ายประมาณเนี้ย
นั่นแหละประมาณหกโมงปลายนั่นแหละกับเวลามาแรงก็ประมาณทุ่มขึ้น
เนี่ย เวลาผมขึ้นมา
ครับ
ขึ้นไปตรงนี่แหมเนี่ยขึ้นไปตัวตัวตางนี่เหม็นมากแล้ว
อ่า ไปน่ะ
กินร้านกินก๋วยเตี๋ยวนี่ก็บ่ใครได้เลย ร้านก๋วยเตี๋ยวของนั่นนะ
แยกนะ น่าชนะนะ
ครับหน้านี่ก็เหม็น
ไปถึงปุ่นสิไปถึงไอ้ขับเด่นพัส สาธารณสุขนี่เขามีพรบอย่างที่จะควบคุม
ผมล้างทุกเจ้าเย็นครับ ครับ น้ำยาครับ จี เอ็ม จากบริษัทครับ คือพี่ทำอะไรมากไม่ได้เพราะว่ามัน บอกแก้ ลึกบอกแก้ลึกผสมน้ำกินครับ
ผสมในน้ำกับอาหารแต่ก็เจ้า
อาหารอาหารเขามีมียาอยู่แล้วครับ
เจ้า
ผมแค่ผสมน้ำให้กิน
เจ้า
ทุกวันเจ้าเย็น
หมูเฮาเนี่ยเจ็ดร้อยตัวเนี่ยรุ่นหนึ่งมันจะใจประมาณกี่วันนะเจ้าใน เจ้า
สี่สิไอสี่เดือนครับ
สี่เดือน
นี่ครับ
มาตรการไหนของละบ้านถิ่นเปิ่นออกมาจะได้ของ
อ๋อตอนนี้เปิ้นกับเพื่อผมแก้ไขเนี่ยผมแก้ไขแล้วหมดมาสามหมื่นปลาย
เจ้า เจ้า
ยังจาก
อันนี้เนี่ยมาได้ละ
ได้สองติดครับติดปลายสองติด
สองติดอีก อันยังสาบอยู่นะ
แต่บ่ใจแต่ว่าคือ มันคือลักษณะเดียวบอครับ อันนี้ไว้นะผมก็พยายามผมก็แก้ไขนะครับผมจะมาแก้ไขแต่ว่าถ้าถ้าเจ้าผมจะไปหาเจ้าบ้านตลอดถ้ามันว่าเหม็นผมก็จะมาแก้ไขหมอจงเปิดกับมาหมอจงเปิดกับมาหานี่บ้านมันอยู่ใกล้เนี่ยครับ
เจ้าเจ้า
ทีท่านก็ทำที ก็แก้ไขทีหนึ่งไม่ได้แก้นะถ้ายังเหม็นอยู่อีก
ถ้าหน่วยงานมาอ่า
ผมไม่ขอให้ยึดใบอนุญาตผมขอให้คุณเลิกเลี้ยงฟาร์มหมู นักข่าวทุกช่องเป็นพยานเลยโอเคไหม
บอกโอเคแต่ครับเพราะผมผมต้องแก้ไขก่อนกันครับ
อ่านะ เห็นไหม ไม่โอเคคือแก้ไขแล้วมันยังเหม็นอีก
คือผมแก้ไข บอกแก้ไขก่อนว่ามาอ้วนครับเพราะว่าผมก็ผมยังไม่ได้ละทิ้งขว้างมาได้ครับ
เออ
ผมก็ทำ
มันยังเหม็นอีกไงก็แสดงว่าคุณยังยึดอัตตายังยึดว่าลงทุนไปอะไรไปแต่คุณไม่ยอมที่จะทำในเรื่องของโรงปิดหรือว่าอะไรที่มันถูกต้องหรือว่าไม่เหม็นอะจริงๆในชุมชนเมืองเนี่ยเลี้ยงหมูได้ แต่ว่าต้องมีการบริหารจัดการที่ดีไม่ใช่ว่าปล่อยปละละเลยอย่างนี้บางวันก็ได้ บางวันก็เห็นพัดลมนี่หมุนบางวันก็ไม่หมุน
ก็ล้มไหนครับ
พัดลมนี่พัดลมดูดอากาศไง
ล้มผมอยู่หลัง
มันเหม็นนะ
ผมอยู่หลังครับ
เออผมไม่รู้ว่ามันเหม็นมันเหม็น
ท่านท่านท่าน ท่านมาดูนะมันดูครับ
อาเชิญหน่วยงานเชิญนี่ไปเลยครับ
เราต้องดูแล ห้างแรกสุดแต่มันลงห้าง
เออ แล้วมันใกล้แหล่งแหล่งแหล่งน้ำอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะ
มันลงห้างบน มันลงห้างบนครับ
เออ
มันปัจจัยหมด
อย่างเงี้ยมันไม่ได้แล้วเนี่ยดูท่าทางเนี่ย
ผมล้อมหัวหมดครับล้อมหัวหมด นะครับแล้วตรงนี้ห้างกรอยู่บาง
สาธารณสุขอยู่ไหนเนี่ยสาธารณ
พูนบอสามบอสี่บอครับ อี เอ็ม ไซครับ ใช่ฮะอันนี้เวลาเขาล่างปั๊บมันจะลงเข้าบอเนี่ยครับ ลงเข้าบอยาวระวังตกนะครับ บอยาวเนี่ยบอใหญ่เนี่ย
เขาสร้างหมูที่หมูตายตัวที่
ครับ
ที่ทั้งหมดตรงนี้
ยายาแบบนี้ปั๊บมันยังมัน
ฝนตกมันเหม็น
น้ำยา อี เอ็ม แก้ไขข้อไตทุกครั้ง ตอนนี้ตอนนี้ก็เล่นน้ำยาพ่นทุกสิบนาทีครับ
คือทุกครั้งเขาก็
อ่าคือคือชาวบ้านเขาจะบอกมาว่ามันเหม็นผมกับว่าผมกับว่าผมเรื่องเพราะอยู่ในฟาร์มมันจะผมนี่ชาวบ้านเขามาบอกผม
ตอนนี้ชาวบ้านเขามา
ครับตอนนี้ตอนนี้ผมแก้ไขแล้วครับผมเข้าใจครับตอนนี้ผมแก้ไขละผมก็ไปไป ตะเวนดู ตอนตอนแมลงผมก็ตะเวนดูว่ามันเหม็นเหม็นดึงมาได้แล้วเขา เราเวลาเวลานั้นผมจะต้องต้อง
ข้างล่างไม่เหม็น
เขาไปล้างตลอด
ไม่เหม็น
ป่าป่าเรียกป่าเนี่ย มันใหญ่ตัวนี้
เหม็นนั่นนะเพราะว่าบ่เหม็นนี่
พอช่วงวันนี่มันมันอากาศไม่มันเหม็นอ่ะสูงอ่ะเจ้า
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ใช่ ไม่ส่วนมากน่ะ ประมาณทุ่มหนึ่งนะ
ว่าไปแทน มันอึดอัดไม่ใช่
สาธารณสุขยังเป็นเนี่ย คือมันมันไม่ได้แบบ เรื่อย
คือมีเช็ค อ่าทางอบตทางบ้านถิ่นและสวนเขื่อนก็จะเข้ามา
อ่าที่เข้ามาล่าสุดสิบห้าสิงหาเนี่ยจะเป็นของตังอ่าบ้านบ้านถิ่นนะจ๊ะสวนเขื่อนเนี่ยเจ้าบ้านล่องไปนะจ๊ะอ่าสวนเขื่อนนี่เจ้าบ้านล่องไปสวนเขื่อนเนี่ยจะย่าหนังสือประสานไปตั้งบ้านถิ่นถึงกำหนึ่งนะจ๊ะประสานไปตั้งบ้านถิ่นเพื่อที่จะให้ตั้งบ้านถิ่นเนี่ยออกมานะจ๊ะตอนที่ออกมาเนี่ยตั้งบ้านถิ่นก็ไม่ได้ประสานตั้งสวนเขื่อนนะจ๊ะว่าจะออกมาวันใดนะจ๊ะเพิ่นบ่ได้แจ้งมาสวนเขื่อนก็เลยบ่ได้ออกมาตัวเองจ้ะ เหม็นจ้ะเนี่ย เหม็นจ้ะเนี่ยก็คือ
สาเหตุที่เหม็น
สาเหตุที่เหม็น ก็ ยายคิดว่าบอเขาอะน่าจะ บอน่าจะมีปัญหาก็ แล้วอาจจะรั่ว อยากให้กินอยากให้กินออกอะ
แล้วหลังจากวันที่เขาเข้ามาตอนนั้นจนถึงวันนี้ก็คือเขามีการปรับปรุง
มันก็ยังมีกินอยู่นะ เจ้าตะกี้อู้กับทางนิติกรบ้านถิ่นนิติกรบ้านถิ่นก็บอกว่า อ่าได้แนะนำเขาไปแล้วว่าเฮ้อเบื้องต้นเนี่ยเฮ้ยเนี่ยจะอี้จะอี้ จะอู้กันนะเจ้าแล้วทีนี้เพิ่นว่าอันก็เอาจะอี้แหมกำหนึ่งเดี๋ยวถ้า
มีสวนเงาะ
มาออกมาวันนี้แล้วปุ๊บ อาจจะ
ขนาดขนาดไม่มีหมู
เดี๋ยวจะ ให้มาตรการเขาไปว่าต้องแก้ไขจะอี้เพราะตะกี้เป็นบอกว่าเอาเวลามาติดอีเนาะ
ไม่มี อืม
นั่น
แกก็
ก็เขาก็จะได้มีมาตรการว่า
ย่ามใจกับมาให้ก็เอามาล้านนั้น
คือเปิ้นแก้ไขจะได้แต่
<laughs> เยอะเยอะ
แต่ดูแล้วมันเป็นปัญหาเรื้อรังเนาะ
ข้างน้ำแล้วมีต้นไม้ด้วย
มีมาเมินละ <laughs> เป็นมาเมินแก
ผลผลิตเกิดแล้วไง เป็นลองกอง
มันตลอดเลยเจ้า
เงาะเป็นอะไร
เลย
ผมปลัดเทศบาลสวนเขื่อนนะครับ พอดีตรงนี้เราได้รับเรื่องร้องเรียนมา ว่าเกิดเหตุรำคาญ จากการเลี้ยงหมูเลี้ยงสุกรนะครับ แต่บังเอิญตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของเทศบาลตำบลบ้านถิ่น เราก็เลยต้องต้องประสานทางเจ้าเจ้าของพื้นที่ คือเทศบาลตำบลบ้านถิ่นมาร่วมในการ บริหารจัดการเหตุรำคาญตรงนี้ จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ พบว่า มีเหตุรำคาญจริง เกิดจากกลิ่น กลิ่นแล้วก็ลักษณะน้ำ ค่อนข้างที่จะไม่ได้คุณภาพ ตรงนี้ทาง ทางหน่วยงานก็คงจะต้องดำเนินการตามพรบสาธารณสุข ว่าด้วยเหตุรำคาญนะครับ แล้วก็กฎหมายอื่นที่จำเป็น นะครับ เพื่อเพื่ออำนวยความ ดูแลเรื่องสุขภาพให้กับประชาชน นะครับในส่วนของเจ้าของกิจการ เราก็คงจะต้องให้โอกาสเขา นะครับ ซึ่งผมทราบข่าวจากลูกน้องว่า มีการปฏิบัติมาหลายรอบแล้ว แต่ว่าก็ทางเจ้าของกิจการก็พยายามปฏิบัติหลายรอบแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะยุติเหตุรำคาญตรงนี้ได้ ตรงนี้ทางเจ้าหน้าที่ เจ้าพนักงานท้องถิ่นคงจะต้องดำเนินการตาม กฎหมายสาธารณสุขต่อไป ครับ ขั้นตอนของการจัดการเหตุรำคาญตามพรบสาธารณสุขนะครับ อย่างแรกเลยคือต้องมีการตรวจพื้นที่โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิเช่นกรมควบคุมมลพิษ นะครับ สาธารณสุข สาธารณสุขจังหวัด แล้วก็ทาง ทางท้องถิ่น นะครับ ในการที่จะตรวจว่าเป็นเหตุรำคาญจริงหรือไม่ เนาะเพื่อให้ได้ข้อยุติ ถ้าสมมุติว่าไม่ใช่เหตุรำคาญ ไม่ไม่เป็นไปตามนั้น เราก็อาจจะต้องแนะนำอย่างอื่น แต่ถ้าสมมุติว่าทางหน่วยงานที่ที่ตรวจสอบเรื่องนี้ยืนยันว่าเป็นเหตุรำคาญ คงจะต้องทางท้องถิ่น คือเทศบาลบ้านถิ่นเนี่ยคงจะต้องดำเนินการตามพรบสาธารณสุข ว่าด้วยเหตุรำคาญนะครับ ซึ่งจะมีขั้นตอนของของการจัดการเหตุรำคาญอยู่ สรุปก็คือถ้าถึงที่สุดแล้วอาจจะต้องให้เจ้าพนักงานท้องถิ่น คือท่านนายกเทศมนตรีเนี่ยออกคำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่น ให้ ระงับ การใช้การ บริหารกิจการตรงนี้ ชั่วคราวก่อน เพื่อแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้น แต่ถ้าไม่ได้ ก็อาจจะต้อง ถึงขั้นให้ปิดกิจการ ครับ
สำหรับระยะเวลาใน
เป็นไปตามกรอบของกฎหมายนะครับ แล้วก็อยู่ที่ ให้โอกาสของทางผู้ประกอบการในการแก้ไขข้อสุดท้าย นะครับ เพราะว่าเหตุครั้งนี้น่าจะเกิดมาหลายครั้งแล้ว